สวัสดีครับ ทีมผู้เฒ่าซิ่งนะครับนี่ นั่งรถไฟ นั่งนานเกินเลยครับ นั่งห้าชั่วโมงครับจากคุนหมิงไปแชงกรีล่า เลยรถไฟจอดให้ลงเดิน นี่ นี่ จอดพัก ลงมาออกกำลังกายหน่อยครับยืดเส้นยืดสาย นี่ รอจังหวะรถไฟสวนกันก็ ลงมายืดเส้นยืดสายได้ครับ นู่นมองเห็นลิบๆเลยยาวมากเลยครับ ไฟนั่งนิ่มมากเลยครับรถวิ่งแทบจะไม่รู้สึกว่ารถวิ่งเลย โอเค เอาขึ้น โก้ ได้ยืดเส้นยืดสายหน่อย โก้โก้โก้เดี๋ยวปิด ขึ้นไม่ทัน